คำคมวันนี้ เอาแต่ไถลูกกลิ้งไปวันๆ เหมือนขายฝันให้ตัวเอง ลูกกลิ้ง ขำกลิ้ง ลิงกับหมานะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะได้ยินนะครับ ตามกลุ่มออกกำลังกายที่เขาโพสต์กันนะครับ ซึ่งบางคนจะมีบางคนออกมาโพสต์นะครับ ลูกกลิ้งอย่างเดียวอ่ะลูกกลิ้งกับวิดพื้นนะครับ แล้วทีนี้น้องนะครับ เพื่อนๆที่ได้มา train กับผมนะครับ ทักมาหาผมนะครับ แล้วมาคุยกันนะครับ ว่ามันจริงๆเหรอมันลูกกลิ้งอย่างเดียวจริงๆเหรอน้องก็ถามผมก็บอกว่าไอคนนี้นะครับ ถ้าหุ่นลักษณะนี้นะครับเขาฝึก weight training แน่นอนนะครับ เพียงแต่นะครับอ่าเขาต้องการโพสต์ในกลุ่มนะครับ ว่าอาจจะลูกกลิ้งอย่างเดียว เพื่อที่จะหนึ่งได้ผู้ติดตามฟังนะครับสองมียอดแชร์ยอดไลค์นะครับอ่ะสามก็คือเมื่อได้ผู้ติดตามมียอดแชร์ยอดไลค์นะครับ ก็ก็คือ Facebook ก็จะเปิดการมองเห็นนะครับอ่าแล้วมันก็มีผลดีนะครับต่อโปรไฟล์ของเขานะครับ ก็มันจะมีเรื่องรายได้เข้ามานะครับ อันนี้คือคือคุยกันจริง ๆนะครับ ให้คนติดตามนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่เขามีจรรยาบรรณนะครับ เขาไม่มาโพสต์อะไรแบบเลอะเทอะแบบนี้หรอกครับ ก็คือนี่ผม train แอดมินเสือนะครับ train ก็คือฝึกลูกกลิ้งนะครับในแนวทางผม ก็คือท่า basic ให้ยกเท้าขึ้นจากพื้นนะครับ แล้วก็นี่ก็คือตอนฝึกแอดมินเสือนะครับ ตอนนั้นก็คือฟอร์ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ปัจจุบันแอดมินเขาเปิดปลดล็อกท่ายืนกลิ้งแบบ perfect แล้วนะครับ ซึ่งผมไม่ใช่สายกลิ้งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูนะครับผม train เพื่อนปลดล็อกท่ายืนกลิ้งมา สิบ คนนะครับ นี่ก็คือความสามารถพิเศษของผมนะครับ เพราะผมผ่านจุดนี้มานะครับ ยันก็คือใช้ถุงเท้าสไลด์กลิ้งนะครับอ่ะซึ่งมาคุยกันนะครับว่าลูกกลิ้งอย่างเดียวจริงเหรอผมได้อธิบายคร่าวๆไปแล้วนะครับ ซึ่งก็คือเท่าที่ผมรู้มาบางคนนะครับ เข้ายิมเสียสมาชิกรายเดือนนะครับอ่ะก็คือแต่ไปโพสต์ในกลุ่มนะครับ ไปโพสต์อีกแบบนึงว่าลูกกลิ้งอย่างเดียว ซึ่งคุณไม่ให้เกียรตินะครับ คุณไม่ให้เกียรตินะครับ ก็คือคุณไม่ให้เกียรติเครื่องออกกำลังกายที่คุณฝึกในยิมเหรอคุณไม่ให้เกียรตินะครับ ก็คือสถานที่ที่คุณฝึกในยิมเหรอคุณไม่ให้เกียรติตัวเองเหรอที่ไปโพสต์ลักษณะนั้นนะครับ ซึ่งคุณอยากจะได้ผู้ติดตามอย่างเดียวนะครับ ซึ่งคนใหม่นะครับ เขาเป็นผ้าขาวนะครับ ใครพูดอะไรเขาก็เชื่อหมดนะครับ นี่ก็คือแอดมินเสือนะครับ เมื่อเขาได้มาสัมผัส การ train ส่วนตัวของผมจริงๆนะผมว่ามันจะต้องปูพื้นฐาน basic นะครับ ฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ในท่า compound exercise อกหลังขานะครับ ซึ่งก็ผมออกบอกแอดมินเสือว่าแอดมินจะต้องปลดล็อกท่า dip ให้ได้นะครับ แล้วก็ up ไป dip ถ่วงน้ำหนัก dip ถ่วงน้ำหนักแล้วก็ปัจจุบันแอดมินเขาก็ก็คือฝึก dip bar เดี่ยวได้แล้วนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับ แล้วก็จะต้องมาปรับฟอร์มท่าฝึกอะไรต่างๆนะครับอ่ะนี่ก็คือฝึกหลังก็คือดึงข้อจริงๆนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็คือกำลังเริ่มฝึกปูพื้นฐานใหม่ๆนะครับอ่ะ ซึ่งก็ train คนใหม่นะครับ มันจะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับ ใช้จิตวิทยานะครับในการ train นะครับ เรื่อง mindset อะไรโอ้ยกว่าจะ train ได้แต่ละคนนะครับ ก็คือต้องเล่นกับจิตวิทยาอย่างสูงนะครับ อันนี้ก็คือฝึกหลังนะครับ ก็แนวทางพื้นฐานของเรา สิบเอ็ด ท่าฝึกที่เราปักหมุดไว้ที่เพจผมนะครับ นี่ก็คือทุกรุ่นจะผ่านโปรแกรมการฝึกพื้นฐาน Compound Exercise ที่บ้านนะครับ ในแนวทางของกลุ่มเราหมดนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าต่อให้คุณไปเสียคอร์ส train นะครับ คอร์สละหมื่น train ที่บ้านนะครับ มันก็หนีไม่พ้นท่าพื้นฐาน Compound Exercise สิบเอ็ด ท่าเนี้ยมันหนีไม่พ้นท่าเนี้ยให้คุณไปเสียเงินเป็นหมื่นเลยสำหรับคนที่เขา train คนที่ว่ามีประสบการณ์ train และมีความรู้จริงๆนะครับ นี่ก็คือแอดมินเสือนะครับ นี่ก็คือการฝึกขาในแรงระเบิดนะครับ Explosive นะครับ Squat Jump พวกเนี้ยก็คืออยู่ๆคุณจะกระโดดไม่มีพื้นฐาน squat เลยคุณทำไม่ได้ มันถึงต้องมีโค้ชมีเทรนเนอร์เป็น guideline ให้คุณไงครับ ซึ่งคอนเทนต์ลักษณะนี้หยุดเถอะครับ ก็คือ ฝึก weight เข้ายิมแบบเนี้ย หรือฝึก weight ที่บ้านแบบเนี้ย แล้วคุณไปโพสต์ว่าลูกกลิ้งอย่างเดียว คุณไม่อายปากตัวเองบ้างเหรอ คุณไม่ให้เกียรติตัวเองบ้างเหรอครับ อ่าว่าคุณจะมาฝึกมา แล้วคุณไปโพสต์เพื่อที่จะให้คนใหม่นะครับ ก็คือ ติดตามคุณแบบนี้ เพื่อต้องการยอดการมองเห็นแล้วก็คนใหม่นะครับ มันเป็นผ้าขาวนะครับ ใคร ใครที่ก็คือโพสต์อะไรดีเห็นคนใหม่นะครับ เขาก็เชื่อหมด เพราะเขาเป็นผ้าขาวนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าให้หยุดนะครับ หยุดโพสต์พฤติกรรมเหล่านี้นะครับ นี่ก็คือการฝึกท้อง ในแนวทางของเรานะครับ ซึ่งตอนนั้นเริ่มฝึกใหม่ๆนะครับอ่ะก็คือฝึกตระกูลท่า hanging กับบาร์นะครับ มีท่าตระกูล plank แบบ เอช ไอ ไอ ที ด้วยนะครับ มีอะไรแบบการฝึกท้องมันมีหลายรูปแบบเยอะมากนะครับอ่ะนี่ก็คือ cardio นะครับ ก็ไลฟ์สไตล์ฝึกที่บ้านมันต้อง cardio กับเชือกอยู่แล้วนะครับ คุณก็ ค้นหาดูนะครับ นี่ก็คือการฝึกท้องนะครับในรูปแบบของ เอช ไอ ที นะครับ ซึ่งก็เมื่อ น้องๆเพื่อนๆนะครับ ได้มา train ส่วนตัวได้มาสัมผัส ก็เลยรู้ว่านะอ๋อ มันไม่ใช่นะครับ ลูกกลิ้งอย่างเดียว บางทีเขาทำคอนเทนต์นะครับ ซึ่งอย่างน้อยนะครับ ก็คือถ้าเป็นผมนะ ผมเข้ายิมหรือฝึกที่บ้านฝึกเวทอ่ะ ผมไปโพสต์ว่าลูกกลิ้งอย่างเดียวนั้น ผมอายตัวเองแย่นะครับ ผมไม่ให้เกียรติเครื่องออกกำลังกายที่ฝึกนะครับ ไม่ให้เกียรติตัวเอง และคุณไม่ เหมือนก็คือ เหมือนกับไม่ต่างจาก ไปหลอกคนอื่นๆนะครับ ให้เขาหลงเชื่อคุณว่าลูกกลิ้งอย่างเดียวนะครับ ทั้งที่กล้ามหลังกล้ามอกกล้ามขาคุณก็คือใหญ่ขนาดนั้น แล้วคุณไปบอกว่าลูกกลิ้งอย่างเดียวนะครับ ก่อนนี้ผมก็พูด ในพื้นที่ส่วนตัวของผมนะครับ ไม่อยากให้ใครนะครับ หลายคน ไปติดกับดัก คอมคอนเทนต์ลักษณะนี้นะครับ คนใหม่ ไม่ต่างจากผ้าขาวนะครับ ซึ่งของเรานะครับ แนวทางของเรานะครับ มีคลิปวิดีโอฝึก ให้เห็นจริงๆนะครับ มีรูปธรรมจริงๆนะครับ มีผลลัพธ์จริงๆนะครับ ซึ่งก็สำหรับคนที่ออกกำลังกายมานานนะครับอ่ะ ไม่ถึงเป้าหมายสักทีนะครับ คุณไม่ต้องไปงมเข็มในมหาสมุทรนะครับ ของเรามีรูปธรรม มีคลิปวิดีโอให้เห็นชัดเจนนะครับ คุณแค่มีหน้าที่ฝึก ก็คือตามนะครับ ก็คือแนวทางของเรานะครับ ปูพื้นฐานฝึกอกยังไง เริ่มฝึกอกยังไง วิดพื้นยังไง เป้าหมายสู่ท่าดิฟยังไง ฝึกดึงข้อยังไง จะต้องปูพื้นฐานยังไง ฝึกขายังไง อะไรยังไงเนี่ยคุณต้องก็คือปูพื้นฐานเดี๋ยวผมจะตัดคลิปแบบก็คือคนที่เริ่มฝึกพื้นฐานนะครับ มันจะต้องเริ่มฝึกท่าไหนอะไรยังไงนะครับ รอติดตามนะครับ ก็ดูที่ผมปักหมุดไว้ที่มีแอดมินหญิงเป็นต้นแบบนะครับ ก็คือ เอาแต่ไถลูกกลิ้งไปวันๆเหมือนขายฝันให้ตัวเองนะครับ ลูกกลิ้งนะครับขำกลิ้งลิงกับหมา เดี๋ยวผมจะเปิด train ส่วนตัวเองนะครับ แล้วก็คนที่ได้ train ส่วนตัวก็คือคนที่ส่งคลิปวิดีโอลงในกลุ่มนะครับ มีโอกาสได้ train ส่วนตัวผมไม่คิดตังค์ใครสักบาท ไม่เคยคิดสักบาทนะครับ เพราะเป้าหมายของผมนะครับ แค่เปลี่ยนความคิดคนว่า แค่อยากหุ่นดี อยากสุขภาพดี อยากมีซิกแพคนะครับ ฝึกที่บ้านก็ได้นะครับ แต่คุณจะต้องมีความรู้และฝึกให้เป็นนะครับ